Hello everyone. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน See you again. เจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ unit ที่หนึ่ง Is it easy? ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะเพราะว่า it's very easy มันง่ายมาก ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับสำหรับความรู้พื้นฐานวิธีการเขียน consonant ที่ถูกต้อง วิธีการออกเสียง consonant แต่ละตัว วิธีการออกเสียง vowels ก็คือเสียงสระทั้งห้าตัวที่ถูกต้องสำหรับวันนี้ใน unit ที่สองเนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ phonic vowels ก็คือ phonic vowel sound นั่นเองก็คือเป็นการผสมคำโดยใช้เสียงของของ consonants กับ vowels มาผสมกันให้มาเป็นคำนั้นออกมาใน unit นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราจะเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการเทียบเสียงสระในภาษาอังกฤษก็คือสระในภาษาอังกฤษก็ก็คือ A E I O U เราจะมาเทียบเสียงสระกัน สระในภาษาอังกฤษจะมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว เสียงสั้นเนี่ยก็คือ short vowel sound ก็คือจะเป็นสระเสียงสั้น กับ long vowel sound ก็คือสระเสียงยาว เราจะมาเรียนรู้การอ่านและการผสมสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาว พร้อมยังครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย Let's start it. อ่ะ เรามาเริ่มที่ short vowel sound กันแล้วกันนะครับ อ่ะ สระเสียงสั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่า เออ มันจะต้องเป็นเสียงสั้นหรือมันจะต้องเป็นเสียงยาว จะสังเกตจากอะไร ข้อแตกต่างระหว่าง short vowel sound กับ long vowel sound นั้น เออสำหรับ short ก็คือสระเสียงสั้นนั้นก็คือจะมีสระหนึ่งตัวในคำคำนั้น ก็คือในหนึ่งคำจะมีสระแค่หนึ่งตัวคำนั้นก็จะเป็นสระออกเสียงสระเสียงสั้น แค่นั้นเองข้อสังเกต อ่ะเรามาเริ่มที่สระเสียงสั้นตัวแรกเลยนะครับ สระเสียงสั้นตัวแรกก็คือตัว A A ออกเสียง a a A a แล้วเราจะผสมเสียงยังไงอ่ะเรามาดูที่ตัวอย่างครับ เราจะมาผสมคำนี้กัน C A T วิธีการผสมเสียง เราก็ต้องผสมโดยแทนเสียงตัว C เป็น k k ส่วนสระตัว A เป็น a a ตัวสะกดก็เป็นตัว T ออกเสียง t t อ่าทีนี้มาผสมเสียงกันครับ k a t cat k a t cat อ่ะนักเรียนลองออกเสียงตามสิครับ Really good อ่ะต่อไปสระเสียงสั้นตัวที่สอง number two ก็คือตัว e e ตัว e ออกเสียง e ตัว e ออกเสียง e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  เรามาดูที่ตัวอย่างการผสมเสียงกันครับอ่ะเราจะมาฝึกผสมเสียงคำนี้กัน เราจะมาฝึกผสมเสียงตัว H E N กันครับผมอ่ะเริ่มเลยนะครับ แทนเสียงตัว H เป็น H H แทนเสียงตัว E สระเสียงสั้นเป็น A A แทนเสียงตัว N เป็น N N ทีนี้มาผสมกันเลยครับ H A N hen H A N hen อ่ะทีนี้พวกเราลองฝึกออกเสียงครับ That's good. โอเคครับ สระเสียงสั้นตัวที่สาม number three โอเค ตัวที่สามก็คือตัว I ตัว I นะครับ ออกเสียงสระเป็น e e I e I e ทีนี้มาดูตัวอย่างคำที่เราจะฝึกผสมเสียงกัน เราจะฝึกผสมเสียงตัวคำตัว P I N P I N เรามาเริ่มกันเลยครับอ่ะแทนตัว P เป็น P P แทนตัว I สระเสียงสั้นเป็น E E แทนตัว N เป็น N N ตัวสะกดนะครับตัว N อ่ะทีนี้มาผสมกันเลยครับ P E N pin P E N pin ทีนี้ตาพวกเราแล้วครับ ลองฝึกผสมเสียงดูตามที่ครูออกเสียงให้ฟังตอนแรก คือโอเคสระเสียงสั้นตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัว O O ออกเสียงอ O อ O อทีนี้มาดูตัวอย่างคำที่จะเรามาคำที่เราจะมาฝึกผสมเสียงกัน เราจะฝึกผสมเสียงคำนี้ครับ M O P กันเรามาเริ่มกันเลย เรามาแทนตัว M เป็น M M แทนสระเสียงสั้น ตัว O เป็นออแทนตัว P ตัวสะกดเป็น P P อ่ะเรามาผสมกันเลยครับ M อ P mop M อ P mop ทีนี้ลองฝึกออกเสียงกันครับ That's right. ต่อไปสระเสียงสั้นตัวสุดท้าย ก็คือตัว U U ออกเสียงอะ U อะ U อะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่เราจะฝึกผสมเสียงกันครับ เราจะฝึกผสมเสียงคำนี้ครับผม N U T N U T แทนตัว N เป็น แทนตัว N เป็นเสียง N N แทน ตัว U สระเสียงสั้นเป็นอะ อะ แทนตัว T ตัวสะกดเป็น t ทีนี้มาผสมเสียงกันเลยครับ N อะ T nut N อะ T nut อ่ะทีนี้ตาพวกเรา คือ ทั้งห้าตัวที่สระเสียงสั้นทั้งห้าตัวที่ผ่านมานั้นก็คือ เป็นวิธีการผสมเสียงนะครับ ถามยากไหมครับ ไม่ยาก สำคัญคือ ฝึก ทำประจำประจำฝึกออกเสียงฝึกอ่านครับ พอเราทำเป็นประจำประจำปุ๊บมันก็จะเป็นนิสัยเราก็จะ เข้าใจ วิธีการอ่านวิธีการผสม วิธีการสะกดวิธีการเขียน เพราะเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเบสิกของภาษาอังกฤษ โอเคสำหรับสระเสียงสั้น เราก็เสร็จแล้วจบแล้วนะครับสระเสียงสั้น ทีนี้ เราก็จะไปที่สระเสียงยาว long vowel sound คือสระเสียงยาว อ้าว คุณครูครับแล้วจะสังเกตยังไงอะครับครู วิธีการสังเกตนะครับ ในคำคำนั้นจะต้องมีสระสองตัว จะต้องมีสระสองตัว นักเรียนก็สงสัยอีกว่าอ้าวครูครับแล้วจะออกเสียงตัวไหนล่ะครับเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวสะกด ผสมเสียงเอาตัวไหนครับครู ฮะเราก็จะเอาสระตัวแรกครับผมในคำคำนั้น พร้อมยังครับ ready อ่ะพร้อมนะครับ เราไปที่สระเสียงยาว ตัว ที่หนึ่ง number one ก็คือตัว A นั่นเองเหมือนเดิมครับ สระในภาษาอังกฤษก็มีแค่ ห้า ตัวเอง A E I O U สำหรับสระเสียงยาวตัว A แทนเสียงว่าแทนเสียงตัวมันเองเป็น A นั่นเองก็คือ A แทนเสียงเป็น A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  ทีนี้มาดูตัวอย่างการผสมเสียงครับที่คำตัวคำที่ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมา สังเกตครูจะมาร์คสีที่สลับไว้จะมีสีแดงกับสีเหลืองนะครับเห็นไหมว่าจะมีสระสองตัวในคำคำนะในหนึ่งหนึ่งคำในคำหนึ่งคำครูจะมาร์คตัว A เป็นสีแดงเพราะว่าตัว A เป็นสระตัวแรกและตัว I เป็นสระตัวที่สองซึ่งตัว I เราจะไม่เอามาผสมเสียงโอเคเราจะใช้แค่ตัว A มามามาผันนะครับผสมเสียงอ่ะพร้อมยังอ่ะเราจะมาออกเสียงตัว T R A I N โดยวิธีการแทนเสียงอ่ะ T R ออกเสียง tr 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 อ่ะสระเสียงยาวตัว A ออกเสียง A A สระเสียงยาวตัว I ไม่ออกเสียง ตัวสะกดตัว N ออกเสียง N N อ่ะทีนี้มาผสมกันครับ T A N train T T A N train ทีนี้นักเรียนลองออกเสียงตามครูสิครับ แบ่งวรรคตามที่ครูออกเสียงให้ฟังเลย สังเกตด้วยนะครับว่าครูจับสระตัวไหนมาผันเสียงนะครับ Good ต่อไปสระเสียงยาวตัวที่สอง number two คือตัว e e ออกเสียง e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  ทีนี้มาดูตัวอย่างคำที่เราจะมาผสมเสียงกันครับ เราจะมาผสมเสียงโดยใช้สระเสียงยาว e คำนี้ครับ P E T E สังเกตไหมครับ มีสระสองตัวคือ e กับ e e ตัวแรกครูมาร์คเป็นสีแดง e ตัวที่สองครูมาร์คเป็นสีเหลือง เราจะมาออกเสียงตัว e ตัวสีแดงกัน โอเค ดังนั้นตัว e ตัวสีเหลืองก็คือจะไม่มีเสียง อ่ะ ทีนี้มาพร้อมเริ่มผสมเสียงกัน เราจะมาแทนตัว P เป็นเสียง P P สระเสียงยาวตัว E ออกเสียง E ตัวสะกดตัว T ออกเสียง T T P E T P P E T Pete ทีนี้พวกเราลองฝึกออกเสียงดูครับ Good. ต่อไปสระเสียงยาวตัวที่สามนะครับ number three ก็คือตัว I ตัว I นะครับ ตัว I จะออกเสียงตัวของมันเลยก็คือตัวออกเสียง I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  มาดูที่ตัวอย่างคำที่เราจะมาฝึกผสมเสียงกัน ฝึกออกเสียงกัน เราจะมาฝึกออกเสียงตัว P I คำนี้ครับคือ P I N E P I N E อ่ะสังเกตไหมครับว่ามีสระสองตัวก็คือตัว I กับตัว E ตัว I ครูมาร์คเป็นสีแดง ส่วนตัว E ครูมาร์คเป็นสีเหลืองอ่ะเราจะออกเสียงตัวไหนครับ ก็คือตัว I พร้อมยังครับ Ready? โอเค พร้อม เราจะมาออกเสียงตัว P เป็น P P ตัว I เป็น I I ตัวสะกดตัว N เป็น N N ทีนี้มาผสมเสียงครับ P I N pine P I N pine ทีนี้ตานักเรียนบ้างครับ ลองออกเสียง Good. ต่อไปครับสระเสียงยาวตัวต่อมา ก็คือตัว O O ตัว O จะออกเสียงตัวของมันเองเลยครับ เมื่อเป็นสระเสียงยาว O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  มาดูที่ตัวอย่างคำที่เราจะมาฝึกออกเสียงกัน เราจะมาฝึกออกเสียงตัวนี้ครับคำนี้ครับผม H O P E H O P E อ่ะพร้อมนะครับอ่ะเรามาแทนตัว H เป็นเสียง H H แทนสระเสียงยาวตัว O เป็น O O แทนตัวสะกดตัว P เป็น P P ส่วนตัวสระตัว E สระเสียงยาวตัว E ไม่ออกเสียง ก็จะเป็น H O P hope H O P hope สระเสียงยาวตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว U ตัว U จะออกเสียงของมันเลยครับ เสียงเดียวกับตัวของมันเลยครับ ก็คือตัว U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  มาดูที่ตัวอย่างครับคำที่เราจะมาฝึกออกเสียงกันก็คือ C U T E C U T E พร้อมยังครับอ่ะพร้อมแล้วครับ เราจะมาแทนตัว C เป็นเสียง K K แทนสระเสียงยาวตัว U เป็น U U แทนตัวสะกดตัว T เป็นเสียง T T ส่วนสระเสียงยาวตัว e ไม่ออกเสียง อ่าพร้อมนะครับ เป็น k u t cute k u t cute cute แปลว่าอะไรครับ น่ารักครับผม นี่คือสระเสียงยาวนะครับ ทั้ง ห้า ตัวที่ครูออกเสียงและอธิบายวิธีการผสมเสียงให้นักเรียนฟัง นักเรียนต้องฝึกซ้ำๆนะครับ ซ้ำๆและสังเกตว่าครูใช้สระตัวไหนมาผสมนะครับ และออกเสียงยังไงสำหรับ unit ที่สองเราก็เดินทางมาถึง nearly the end of the unit ใกล้จะถึงท้ายท้ายบทเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท้ายบท ครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรมให้พวกเราฝึก ผสมเสียงสระเสียงสั้นสระเสียงยาว เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ที่ครูได้สอน แนะนำให้พวกเราผสมเสียง ทั้ง short vowel sound กับ long vowel sound นะครับ ทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว แต่ละกิจกรรมมีทั้งหมด สิบ ข้อย่อยนะครับ Short vowel sound ก็ สิบ ข้อ Long vowel sound ก็ สิบ ข้อ แล้วโจทย์อยู่ที่ไหน ครูมีใบงานครับ ใบงานภาษาอังกฤษครูจะแนบไว้ในสมุดให้พวกเรา ให้พวกเราอ่านก่อนนะครับ อย่างแรกคืออ่านก่อนว่าคำสั่งครูให้ทำอะไร ครูขอย้ำว่าทั้งกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมให้ทำลงในสมุดนะครับ ส่วนในใบงานเป็นโจทย์ครับผม ให้พวกเราดูโจทย์แล้วก็เอาโจทย์ลอกลงมาใส่ในสมุด อ่านก่อนนะครับ ตามโจทย์สำหรับ unit ที่สองก็ได้มาถึงท้าย unit เรียบร้อย ก็จบ unit ที่สอง หวังว่านักเรียนทุกคนน่านำจะนำจะไปฝึกนะครับ ฝึกออกเสียง ฝึกผสมเสียง พยายามทำความเข้าใจก่อนว่าสระเสียงสั้น สระเสียงยาว ตัว A E I O U แต่ละตัวเนี่ย ออกเสียงยังไง อย่างแรกนะครับ จากนั้นเราลองมาฝึกผสมคำตามโจทย์ที่ครูให้ไป ตามคำที่ครูให้เป็นตัวอย่างในใบงานภาษาอังกฤษ โอเค สำหรับวันนี้ thank you very much see you next lesson แล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะครับ บ๊ายบาย.